เนี่ยทุกคนครับ ตอนแรกว่าจะกลับแล้วนะ แต่พอดี เห็นศาลานี้น่าสนใจนะ ก็เลยแวะเข้ามาดู นะก็คือจะมี จุดที่เขานั่งทำสมาธิเป็นจุดเป็นจุดนะทุกคน หรือว่าเดินจงกรมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ศาลานี้ทำจากไม้นะทุกคน สวยนะฮะ ก็ยัง อยู่ที่วัดร่ำเปิงอยู่นะครับ ยังอยู่ที่วัดร่ำเปิงอยู่ เนี่ยทุกคน ก็เลยอยากจะพาไหนๆมาแล้วนะฮะ ก็เลยพาชมไปทั่ววัดไปเลยนะครับ เขาก็จะมีการเดินจงกรม มีเป็นจุดเป็นจุดฮะสำหรับคนที่แบบ เข้ามา ตรงนี้เป็นเขตสงฆ์น่าจะเข้าไปข้างในไม่ได้นะฮะ แต่ดู ศาลาแล้วก็น่าสนใจดีนะทุกคน นะ ทำมาจากไม้ทั้งหมดเลยนะ วัดทางเหนือเป็นอะไรที่แบบ น่าสนใจมากๆเลยนะทุกคน มันแบบ จะมีกลิ่นอาย จีนเข้ามานิดนึงพม่าเข้ามานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มาผสมเป็น วัดทางเหนืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะทุกคน นี่นะ ใครที่สนใจการฝึกทำสมาธินะทุกคน มาได้เลยนะครับวัดนี้นะ ศาลาก็จะมีจุดสำหรับการสอนด้วยนะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป ที่ผ่านมานะฮะ เขาจะมีจุดสำหรับการสอนด้วยนะครับเป็นจุดเป็นจุดแล้วพอ ถ้าใคร ฝึกเสร็จแล้วนะฮะก็สามารถแบบไปนั่งฝึกตามจุดต่างๆของวัดนะฮะ หรือว่าเดินจงกรมอะไรต่างๆ ภายในวัดอะไรเงี้ยนะฮะเขาก็จะมีการสอน นะ มี บางคนที่มาจากแบบ ทางภาคกลางอะไรเงี้ยนะฮะหรือไม่ก็ แบบจะเป็นชาวเชียงใหม่เองอะไรเงี้ยนะครับ มาเยอะแยะเลยนะฮะ นี่คือ วัดลำเปิงนะครับวัดลำเปิง มา ได้หลายทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางคันคลอง หรือว่าจะเป็นทาง หลังมอชอนะฮะ ก็มาได้หลายทาง บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะทุกคน ร่มรื่นนะครับ แบบ มีคนมา นั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมาย นะครับแบบแล้วก็เงียบมากเลยนะฮะ ทุกคน ที่ผมพูดเบาๆแบบนี้ก็เพราะว่าอยู่ในวัดแห่งนี้แหละนะฮะ คือเขานั่งทำสมาธิกันเกรงใจเขานะฮะ เออ ก็ต้องแบบ อันนี้หน่อยตอนนี้ไปด้านกุฏวัดนะฮะ ด้านกุฏวัดอุ้ย ใครมานั่งอยู่ตรงเนี้ยทุกคน ใครมานั่งอยู่ตรงเนี้ยดู ดู ใครอะ แมววัดด้วย สามสีด้วย โอ้ย นะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้หน่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะฮะ โอเคครับสวัสดีครับ